มึงเอาระเบิดกูไปกิน
เอิญร้องไห้จริงนะ เฮ้ย ไปโดนตาเอิญเปล่าไอชี้
ไม่โดนตรงนี้ พี่ยองทำ
เอิญจ๋า
เฮ้ยเจ้าอ่ะเมียกันเมียก็ร้องไห้
เมียบ้าง นี่ไม่ก็เมีย
เมียร้องไห้แล้วผัว แกล้งเมียโอ้เป็นเมียแก
อ้าวมึงโจรมันไปกับกันไม่ใช่เหรอมึงมันหน่อยดิ
มาดิตำรวจ สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมารีวิวสกุชชี่นะคะ
เฮ้ยเอิญมันคันนะ
กูชี้บ้ามึง
นี่นะ นี่นะ นี่นะคะ ปิดตาทาสกุชชี่ค่ะ อันนี้คือสกุชชี่
พี่แต่ขี้กูด้วย
วงครึ่งวงกลมนะคะ เป็นบาสบันค่ะ ใช่ไหมใช่บาสบันสี
เอิญไอ้โจร
ใช่บาสบันไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคค่ะถูกค่ะชิ้นต่อไปมาเลยค่ะ ชิ้นต่อไปมานิวหยิบให้พี่ดิ
เข้าใจไม่ได้หรอกไอ้เจ้าโจร
ชิ้นต่อไปเลยค่ะ อ้าวอันนี้คือ กลมแบนแน่นอนค่ะ นี่นะ
เอิญทำไมไม่ลืมตา
<laughs> ก็หลับตาไง
มันดีเลย
พี่ได้ยินหมดแล้ว
สี่
อะไรจ้าได้ยินหมดแล้วจริงๆมัน
จักรจี เอามึงเป็น
เป็นคนดำมานะคะคนสวยนะคะ
มึงปืนนะมึงห่วงย่างดิ
โอ๊ย